คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้เขาจะต้อนรับ ขับสู้เพียงไหน อาจมียิ้มอาบฉาบบนสีหน้า ว่ามีน้ำใจ แต่สิ่งซ่อนไว้ในดวงจิต คือความริษยา เขตรั้วไพศาลโอบบ้านทรายทองคือแค้นของพระเจ้า ขอจงเอื้อมมือ และโอบกอดเรา ผู้ผ่านเข้ามา เพียงเดียวดายอาจตายเพราะโง่โอ้อันนี้ โปรดอย่าอิจฉา สมาชิกใหม่ ของบ้านทรายทอง เขตรั้วไพศาลโอบบ้านทรายทองคือแคว้นของพระเจ้า ขอจงเอื้อมมือ และโอบกอดเรา ผู้ผ่านเข้ามา เพียงเดียวดายอาจตายเพราะโง่ โอ้อันนี้ โปรดอย่าอิจฉา สมาชิกใหม่ ของบ้านทรายทอง ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเพลงฝันกลางฤดูฝนค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงนะคะที่หนูเคยใช้ในการประกวดในรายการ Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น2ค่ะ